นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมาครับมื้อนี้ ตำบักหุ่งกุ้งสุกแซ่บๆครับ เริ่มเลยนะครับ เผ็ดๆครับพริกครับ น้ำกุ้งครับ เผ็ดว่ะ ครับ ขออนุญาตใส่มือครับพี่น้อง ต้องกินกับข้าวปุ้นจักหน่อยครับเพราะว่า อยากเผ็ดไป เด็ดขนาดครับตำบักหุ่ง ชื่อเลยป่ะครับ ยอดขนาดครับ อยู่กรุงเทพเป็นไดก็ ต้องหากินให้เขาตำบักหุ่งนะ แซ่บเลยครับ เสาร์อาทิตย์จะสี่เนาะ ครับ สุดยอดเลยครับตำบักหุ่งเนี่ย อาทิตย์หนึ่งเนี่ยคันบ่ได้กินตำบักหุ่งเนี่ยถือว่า นอนบ่หลับแล้วครับ ถ้าอีสานเราเนี่ยครับ ปกตินี่คันอยู่แถวบ้านนี่กินซุมื้อครับ ผักลวกครับเนี่ย หวานดีขนาด ถนัดนะครับ ผมนี่มักข้าวปุ้นเนาะ คันตำบักหุ่งนี่ต้องมีข้าวปุ้นโลด ของคู่กัน คำใหญ่โพดพี่น้อง กุ้ง คักอีหลีครับ <coughs> สุดยอดครับ แถวบ้านเราเนี่ยครับ คันข้าวเที่ยงก็ต้องตำบักหุ่งนะครับ ตรงนี้ ขาดบ่ได้เลยแถวอีสานเนี่ย ไข่ต้มจักหน่อยครับ จั่งโปรตีน มากรุงเทพกินข้าว บ่ค่อยอยากอยู่นะบ้านเราว่า คันได้ซัดข้าวเหนียวนี่ว้าย ข้าวเหนียวแต่ตำบักหุ่งนี่ผมว่าขาดบ่ได้ แม่นข้าวปุ้นครับ เสียดายมันหอยปังพวกหอยขมไอ้หอย ขัวหอยเนี่ย หาบ่ได้ครับอยู่นี่ ได้มากลับเนี่ย สุดๆของแท้เลยครับ คักขนาดครับ สุดยอดครับ นี่ครับ เฮ็ดพอแซ่บครับตำบักหุ่ง เพราะว่าเฮ็ดหลายมันสิบ่แซ่บตั่ว นี่ก็อิ่มบักคักนะครับ พริกนี่สุดยอด สุดยอดครับ เสาร์อาทิตย์ต้องกินตำบักหุ่งเขาว่า วันหยุดนะ ตำบักหุ่งกันนะ ไข่ต้มตัดเผ็ดครับ โอ้ เอาแล้วนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ <coughs> กินตำบักหุ่งกันครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจสนับสนุนช่อง TOOM ห้วยผึ้งครับผม ขอบคุณครับ